ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์สามารถตรวจ quad test หรือ นิปห้าคู่ได้ไหมคะ ช้าไปแล้วคุณแม่ตรวจไม่ได้นะคะ คือเหตุผลง่ายๆเลยก็คือตรวจไปก็ก็อาจจะไม่ได้ทำอะไร เพราะว่า ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์ถึงเด็กจะเป็นดาวนะคะ เราก็จะไม่ได้เอาออกแล้วนะคะ เพราะว่าปอดน้องเขาพัฒนาไปส่วนหนึ่งแล้ว ถ้าเอาออกมาเขาก็รอดอยู่ดีนะคะ เราจะเหมือนคนคนหนึ่งไม่มีหมอคนไหนทำให้แน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือความจำเป็นในการตรวจเนี่ยแทบไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้เกิดการ management อะไรที่เพิ่มเติมนะคะ ตรวจไปก็รู้แต่รู้แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มันเป็นการตรวจคัดกรองเนาะ มันต้องตรวจวินิจฉัย ซึ่ง ซึ่งถึงตรวจวินิจฉัยแล้วเป็นก็ไม่เอาออกอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยคือข้อแรกคือเรื่องนี้ที่ตรวจไม่ได้ ข้อสองก็คือพออายุครรภ์เยอะแล้วนะคะ เซลล์พวกนี้บางทีมันตรวจไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้หมายถึงการเจาะน้ำคร่ำนะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะต้องไปเจาะเส้นเลือดสายสะดือ ซึ่งมันมันดูฮามอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะหมอจะบอกว่า อืม ให้รีบไปฝากท้องนะ รีบไปฝากท้อง แล้วเนี่ยตอนนี้มีนิฟฟรีอ่ะ ใครท้องนี่ต้องรีบไปรักษาสิทธิ์เลยนะ ถ้าเกินสิบแปดสัปดาห์ตรวจไม่ได้แล้วนะ เออ ต้องรีบไปเลยนะ คือเราอย่าชะล่า คือพวกเนี้ย แล้วเดี๋ยวไม่รู้สปสชจะเปลี่ยนอะไรอีกหรือเปล่า คือชอบออกมาแล้วมาเปลี่ยนทีหลังอะ เพราะนั้นเรารีบไปเอาสิทธิ์ก่อนเลย นะ แล้วเดี๋ยวเผื่อเขาเปลี่ยนเราจะได้ได้ก่อนนะ อืม นะคะ ดังนั้นอะคือ คือมัน มันตรวจได้แหละ ที่หมอบอกว่าไอ้นิปอะ อายุครรภ์เยอะตรวจได้ไหม มันก็บางบริษัทมันก็ตรวจได้นะ แต่ว่าหมอบอกแล้วไงว่าตรวจไปแล้วหนึ่งทำอะไรไม่ได้ เนาะ คือทำอะไรไม่ได้ สองคือถ้าสมมุติจะทำอะไรจริงๆเพื่อวินิจฉัยเพื่อ confirm มันก็จะเจาะน้ำคร่ำไม่ได้แล้ว มันจะต้องไป step ไปเจาะเส้นเลือดสายสะดือแล้ว ซึ่งมันแบบอัตราการแท้งมันสูงอ่ะ มันหนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะคะ